ครับพอดีได้รับแจ้งว่าบ้านไฟไหม้หลายรอบนะครับ สี่ห้ารอบเลยนะครับ เนื่องจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมมีภาพประกอบนะ ก็คือภายในตู้ไฟบ้านปกตินะครับ ตู้ไฟบ้านแบบนี้นะครับ เราจะใช้เบรกเกอร์ประมาณนี้นะครับ ทีนี้สาเหตุไฟไหม้ของบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือว่าเขาทำการเอาเมนนะครับ ที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยเบอร์สิบหกเท่านั้นเองนะครับ เดินเข้าไปเข้าที่เบรกเกอร์นะครับ แต่ว่าไฟบ้านหลังนี้คือใช้กระแสเยอะมากนะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ ใช้ไฟประมาณ ห้าสิบหกสิบ แอมป์นะครับ ตัวอลูมิเนียมเนี่ยมันนำไฟไม่ดี นำไฟไม่ดีทีนี้มันก็เลยเกิดความร้อนสะสมตรงจุดต่อนะครับ แล้วก็เลยเกิดปัญหาไหม้ เปลี่ยนเบรกเกอร์แก้เท่าไหร่ก็ไม่หายนะครับ สามสี่ รอบนะครับ ทีนี้เราจะแก้ยังไงให้มันหายขาดเลยนะครับ โดยปกติมาตรฐานการไฟฟ้าห้ามนะครับ ห้ามใช้อลูมิเนียมในการเดินภายในบ้านนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลย สาเหตุก็เพราะแบบนี้เลยนะครับ เราจะทำการนะครับ เปลี่ยนสายอลูมิเนียมทิ้งนะครับ สายอลูมิเนียมเราเดินภายในอากาศนะครับ ภายในอากาศมันทนกระแสได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเข้ามาในบ้านเนี่ย ผมจะทำการตัดตรงนี้นะครับ โดยใส่เป็นเบรกเกอร์ตัวใหญ่นะครับ รูปทรงมันจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างเบรกเกอร์ ดี ซี นะ พอดีผมตัวจริงไม่ได้เอามาด้วยนะครับ มันก็จะมีตัวเข้าหางปลาแบบนี้นะครับ บนกับล่างนะครับ เราตัดสายทิ้งนะครับ ส่วนด้านบนเราจะใส่หางปลาตัวนี้นะครับ ที่เป็นหางปลาอลูมิเนียมโดยเฉพาะนะครับ ใส่แบบนี้เลย เป็นน็อต เอ็ม แปด นะครับ มี เอ็ม หก เอ็ม แปด แล้วแต่นะครับ <coughs> แล้วก็เลือกขนาดให้เหมาะสม อย่างตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมเบอร์สิบหกนะครับ หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ อลูมิเนียมเบอร์ยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างเบอร์ยี่สิบห้า แล้วก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ พื้นที่ผิวที่มันสัมผัสกันนะมันจะเยอะมากขึ้นนะครับ มันจะนำไฟได้ดีนะครับ ไม่เกิดความร้อนสะสมนะ นี่จุดต่อเห็นไหมสังเกตเห็นไหม จุดต่อที่มันมาแนบกับเบรกเกอร์นะครับ เขาพยายามให้ใช้ทองแดงแทนนะครับ มันจะได้นำกระแสได้ดีนะครับ ก็ผมจะต่อมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ จุดต่อจากเบรกเกอร์ข้างใต้เบรกเกอร์นะเราถึงเอา สามารถเอาสายทองแดงนะครับ ใส่หางปลาเล็กๆเท่านี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าที่ใช้มา นี่เลยสายทองแดงนะครับ เบอร์สิบหกก็ไหวนะครับ เบอร์สิบก็พอได้ แต่เผื่อเป็นสิบหกไปเลย ใส่แบบนี้แล้วก็วิ่งเข้าไปที่ตู้นะครับ พอเข้ามาในตู้เราก็สามารถเอาสายทองแดงนี่เข้าเบรกเกอร์โดยตรงได้เลยนะครับ หรือใครจะใส่หางปลาหรืออะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับ <coughs> แบบนี้เลยนะครับ รับรองไฟไม่ไหม้อีกรอบสองแน่นอนนะครับ <coughs> กับอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับ ถ้ามีงบ ถ้าเราตรวจสอบว่าสายอลูมิเนียมเดิมนะ มันมีปัญหา มันมีรอยไหม้นะครับ อย่างหลังนี้ใช้เบอร์สิบหกซึ่งมันเล็กมากนะครับ แนะนำเปลี่ยนใหม่เลยเป็นสิบหกทองแดงนะครับ ไม่ก็เป็นยี่สิบห้า อลูมิเนียมนะครับ ให้มันใหญ่กว่าเดิม ถ้าเราเดินสิบหกทองแดงแล้วเราจะมาจ้ำกับ เมนเดิมนะครับ มันมีเมนเดิมที่เป็นอลูมิเนียมอยู่นะ <coughs> ผมแนะนำให้ใช้ พี จี Clamp ตัวนี้นะครับ ปกติมันจะมี พี จี Clamp อลูมิเนียมนะครับ ทั้งสองขา ตัวนั้นก็พอใช้ได้นะครับ แต่ห้าปีสิบปีไปมันก็ เราจะสังเกตมันมีปัญหาเขียวๆขี้เกลือขึ้นนะ แล้ว มันจะดัน ดันสายนะครับ ให้มันไม่สนิทกันนะครับ สุดท้ายมันก็ขาดอยู่ดีนะครับ หรือว่านำไฟไม่ดีนะครับ ตัวนี้เป็น พี จี แคมนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่เบอร์ สิบหก ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สังเกตขาฝั่งนึงเห็นไหม ฝั่งนึงมันจะเป็นสำหรับต่อทองแดงนะครับ ประมาณนี้เลย ถ้ารุ่นบางรุ่นก็จะเคลือบทองแดงเต็มวงเลยนะ ฝั่งนี้เป็นทองแดง ฝั่งนี้เป็นอลูนะครับ แล้วก็ไปเกาะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างเบอร์ยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ก็ประมาณเบอร์สิบหกนะครับ แล้วก็มาใส่เกาะแบบนี้เลยนะครับ สายทองแดงผมไม่มีตัวอย่างนะเลยอลูมิเนียมมาให้ดูนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้เลย นะ นะครับ ทีนี้ถ้าจุดต่อทุกอย่างมันโอเคนะครับ สายนำกระแสได้ดี ก็จะไม่เกิดปัญหาไฟไหม้อีกนะครับ แน่นอนนะครับ สังเกต วิธีเข้าสายก็ขันทุกอย่างให้มันแน่นนะครับ ถ้าทุกอย่างแน่นแล้วก็สามารถทนกระแสได้ตาม ที่ตารางบอกนะครับ เอามาแนะนำให้ดู บางพื้นที่อาจไม่ค่อยอาจไม่มีขายนะครับ ต้องตัวนี้ต้องสั่งเอานะ เป็นหางปลาอลูมิเนียมเฉพาะนะครับ กับ พี จี ทองแดงอลูนะครับ ถ้าในเมืองอาจจะหาของง่ายหน่อยนะครับ แต่แถวบ้านนอกไม่ค่อยมีนะครับ ต้องสั่งเอาอย่างเดียวนะครับ โอเค ตัวอย่างประมาณนี้นะครับ มารีวิวให้ดู